ก็ขอเรียนเชิญนะครับก่อนอื่นขอเรียนเชิญนะครับคุณวัฒนีมนพิชิตนะครับขึ้นมอบนะครับขึ้นมอบ เชิญเลยครับ ท่านพิธีกรเชิญด้วยครับ นายเชิญนี่เลยครับ ท่านพลเอกหอมครับ นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณวัฒนีนะครับ คุณพ่อ6ศิลปินมาไม่ได้2ท่านนะครับอยู่โรงพยาบาลนะครับก็คือคุณบรรหารสิทธิหอมหวนนะครับ เอาคุณพ่อรับไปเลยครับคุณพ่อบุญเลิศรับเลยนะครับรับรวมเลยนะครับ บริษัทรถนะครับขอมอบให้ท่านนะครับ เอาอีกที่หนึ่งมอบไปกับท่านจิรวัฒน์กิจสมานมิตรครับ ท่านจิรวัฒน์ครับ อีกที่หนึ่งท่านอาจารย์วิโรจน์รับแทนท่านสสฉลองเรี่ยวแรงนะครับ รับ ครับ ก่อนอื่นนะครับพบกับพระเอกขวัญใจตลอดกาลของท่านนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ คุณนพรัตน์ ไม้หอมนะครับ ช่วงนี้ท่านจะต้องให้พวงมาลัยกันนะช่วงนี้นะครับแต่ขอสองท่านที่ออกมารับไม่ทันท่านฉลองกับน้องทรายเพราะแต่งตัวนะครับเพราะว่าแต่งกันยากมากนะครับ คุณเทพบัญชาหอมหวนสองครับ เชิญท่านเลยนะครับท่านให้ตอนนี้เลยเพราะเดี๋ยวแสดงจะได้ไม่ขัดต่อภาพนะครับ
จอมวัง มังรา เลเล เลเล ผู้หญิง ใหญ่ พระบารมีเกริกเกรียงไกลเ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 ล ในโลกา สืบสันตติวงศ์ องค์พระบิดา อลองพญาผู้ยืนยง
ขอเดชะ พระผู้ยิ่งใหญ่องค์กษัตริย์มังระแห่งพม่า เมื่อ1 ขวบปีที่ผ่าน พระเจ้าอรองพญาได้สิ้นสวรรคตลง เสียณที่ด่านแม่ละเมา แต่หาว่า ได้ต้องสาตราวุธ จากคนไทยในกรุงศรีอโยธยาก็หาไม่ พระองค์ท่านอรองพญา ทรงจุดชนวนปืนใหญ่ เสียด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ท่านเอง หากแม้นว่าสิ้นอักษาสะ ก็ขอให้เป็นแผ่นดินเกิดอังวะเถิด สิ่งนี้คือคำดำรัสของพระองค์ท่านอรองพญา ที่ข้าพุทธเจ้าเนเมียวศรีหบดียังจำอยู่ในโสตประสาท แต่พระองค์ท่านอรองพญา เลือกที่เกิดได้นั่นคือแผ่นดินอังวะ แต่พระองค์ท่านเลือกที่ตายไม่ได้พุทธเจ้าค่ะ
โดยยามนี้ข้าพเจ้า กษัตริย์มังระ ขึ้นเสวยราชสมบัติแทนองค์พระราชบิดา การใดประการแรกเล่า ที่กษัตริย์พระองค์ใหม่เยี่ยงด้วยข้าพเจ้า จะพึงกระทำ
ข้าพเจ้าสุกี้พนายกอง เล็งเห็นว่า ถ้าเราจะเล่นศึกกับอยุธยาณเพลานี้เป็นการดี ด้วยอยุธยาอ่อนแอซะยิ่งนัก องค์เอกทัต เราเคลือบระคาย กับอุทุมพรผู้น้อง ให้วิตกจริตคิดผิดในผู้น้อง ข้าพุทธเจ้าคิดว่า ถ้าพระองค์สั่งลั่นกองรบ เสียงชัยชนะ ข้าพเจ้าก็แว่วมาแต่ไกลแล้วพี่ค่ะ
ด้วยยามนี้อโยธยาเกิดวิกฤต ข้าพุทธเจ้าเนเมียวศรีหบดี แลเห็นว่าพระองค์ท่านควรใช้ให้เป็นโอกาส องค์เจดีย์ชเวดากองแห่งอังวะ สมควรสูงตระหง่านอยู่เหนือพระปางของศรีอโยธยา ขอให้พระองค์ท่านมังระ เร่งประชุมพลเถิด เราจะเผากรุงศรีไปด้วยกัน
นายกองปีขวา
เลือดของเรานักรบผู้กล้า สองตาของข้าพุทธเจ้า อยากจะเห็นกรุงแตกพุทธเจ้าค่ะ
มึงจนเร่งจับทัพ ญาตราทัพ สู่ไทยพุทธอยุธยา
คำสั่งให้เคลื่อน พล ระรบ ต้องจัดระบบ ระเบียบ ไอ้พ วกเมืองไทย อย่าให้มาเทียบ พวกเราจะเหยียบจะย่ำ ทั้งเมืองเหนือ เมืองนาน อีกทั้งเมืองกาญจนบุรี ทัพกูจะมุ่ง ไปกรุงศรี สุพรรณบุรี มองข้าม อีกทั้งแขวง เมืองวิเศษ ประกาศ ให้เป็นเขต สงคราม
ห้ามถอยแม้แต่ก้าวตีน
พวกเรานั้นจะ ชนะแน่ เมืองไทยต้องแพ้ ต้องพลาด อยุธยา ถึงคราวิบัติ เมื่อเรา ประกาศสงคราม จะบุกน้ำข้ามเขต โดยไม่ต้องเมตตามัน ถ้าไทยมันถือดื้อรั้น ต้องฆ่าฟัน ให้ความ เจอคนไทย ต้องใช้ดาบ โดยไม่กลัวบาปกลัวกรรม
เขาลือว่าไทย ยุคไอเทียง ทั้งกรุงศรีไฮเทค มันเป็นสวรรค์ อนันต์อเนก เขาว่ามีเด็ก คมขำ อันหญิงไทย เขาอินเทรน ไม่คอมเมนต์ความหมาย บางคนนุ่งสั้น มั่นใจ ไม่มีใคร ว่าบวาม ผู้หญิงที่รวย สินทรัพย์ เฮ้ย เราคนกลับ พม่า ทั้งเพชรนิน จินดา ฟังเจรจา ลวงลำ ขอเป็นพระเอก อเนกประสงค์ ของนายโรงพงศักดิ์ โอดวรนนท์ทุกคนรู้จัก มีพ่อพงศักดิ์จุนคำ ขอเพียงความรักเล็กๆให้กับพระเอกนักรำ
เมื่
องเพชรบุรี ศรีราม ต้องถูกสงครามกดขี่ ต้องถูกตัดขาด จากราชบุรี มันกดขี่ บีบคั้น ไอ้พวกพม่า ชาติมอญ มันเกินกว่าที่ข้าพเจ้า จะสู้ทานได้ มันลบพุ่ง มุงค่า ทำให้ พญา หมดยิง ถึงเป็นผี ไม่หนีวิ่ง ชาติคนจริง ไม่หวั่น พญาเพชรบุรี มีลูกบ้า ไม่กลัวพม่า ลามัน ศึกสงครามมันตามติดด้วยเพลานี้ ทิศใต้ยังมีเรา ที่ครองเมืองเพชรบุรี พร้อมด้วยเมืองราชบุรียกกระบัด หวังตัดศึกพม่า ไม่ล่วงลุกเข้าไปยังกรุงศรี
กูขอยืม เมืองเพชรบุรี เป็นทางผ่านทัพของพระเจ้ามังละแห่งอังวะ สู่เมืองราชบุรี ถ้ามึงกลัวตายก็วางดาบ แต่ถ้ารักมาตุภูมิแผ่นดินเกิดก็เลี้ยงหน้าเข้ามา
ท่านพูดง่ายแต่มันฟังยาก เพียงแค่ลมปาก หากข้าพเจ้านั้น จะยืนหยัดยืนสู้กู้แผ่นดิน ไอ้พวกพม่ารามัน ก็หาได้พันพึงไหม
ทหาร ฆ่ามัน ไป
ใครถอยแม้แต่ก้าวตีนกา กูมังระแห่งแผ่นดินพม่า ตัดคอมเสียประจาน
เลือดไทยห กล้า อย่าได้แกล้งพม่ามันเลย
ไล่ข้าไป
พวกเราถอย
ไทยพุทธอยุธยา จะต้องเสร็จด้วยน้ำมือกู
เมื่อสายัน ตะวัน จะยอแสง มารวมแหล่ง รวมเรือน กับเพื่อน รัก อายุ ทยา คลาตกยาก ต้องละทม ทุกหนัก สุดหนัก ใจ
ขอกราบขอบคุณพี่น้องชาวแปดริ้ว
ครุ่นคิด จิต วิตก เอ่ยอกหวั่นไหว หลงสุรา เมลัย เอ่ย ช่างไรขาน เอก กษัตริย์ กษัตริย์พุทธ อยุธยา กลัวจะพลาชาติไม่รอด ไม่ปลอดภัย
พม่าไล่ ราวี เอ่ยตีรุกไร สามทหารเสือ เราเชื่อใจ จะไล่ลาง รวม กำลัง แม้ผิดพลังถูกพลานพลาง โยมตกต่ำช้ำชะตา สร้างกล้าลุย ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ท่านอภัย ไม่ได้ท่าน เป็นผู้นำในการรบ รวบรวมชายหนุ่มชะกันกล้า เราเองก็คงจะหาหลัก มาเป็นผู้นำไม่ได้ ขอบคุณครับ
หมื่นราชครู
ขอบคุณนะครับ
พร้อมด้วยหลวงอาสา
พี่เอกลักษณ์ครับพี่เอกลักษณ์ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับน้อง ตรงหัวใจพี่เลยน้อง อย่าให้โดนใจสิน้องอุยตายละ น้องทำไมหนูเฟอร์นิเจอร์เยอะขนาดนี้เนี่ยฮะ ของหนูเกทั้งนั้นเลย ขอบคุณจ้ะหนู หนูให้รางวัลอย่างนี้เหรอคะ จ้า หนูเข้าใจแล้ว หนูก็โคตรรวยเขาบอก หนูทำไมไม่เหมือนอย่างนี้เขาล่ะหนู
เจ๊เข้ามาไม่ทัน
หนูไม่มี มาเอาที่พี่ไปหนู มาเอาสิหนูเอาสิ โอ้ตาย โอ้ตายไม่นึกว่าแฟนคลับผมจะขนาดนี้ครับพี่เหลิม กุมารทองสิงห์หรือเปล่า ขอบคุณมากๆครับ